สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องGOTJISIRI Channel ครับนำคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ดูเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นกันต่อนะครับ นัดที่สองของลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้เจอกับทางด้าน Red Bull ซัลซ์บวร์ก ครับทีมจากออสเตรียนะครับ ซึ่ง ปรีซีซั่น นัดอุ่นเครื่องของลิเวอร์พูลเนี่ยก็เล่นที่ออสเตรียที่แหละนะครับนะแล้ววันนี้ก็เจอทีมจากออสเตรียด้วย ในส่วนของการบรรยายเกมนี้นะครับท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมินก็จินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยาย คู่นี้เคยเจอกันในฤดูกาลที่แล้วในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มอามาดูจะเป็นตัวจริงครับเริ่มฝั่งซัลซ์บวร์กครับประตูเป็นเซนโควิชครับแผงหลังมีอัลเมอร์เวเบอร์รามันโยกับฟากัสนะครับ แดนกลางเป็นอาชิเมรุกับเอเวปู โซบอสไลครับกับโอคุกาวะ หน้าเป้าเป็นดาก้ากับทางด้านเวริชานะครับ สองนัดที่เจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็เป็นลิเวอร์พูลแหละครับที่ชนะซัลซ์บวร์กได้ทั้งไปและกลับนะครับ มาดูสิบเอ็ดตัวจริงของฝั่งลิเวอร์พูลบ้างประตูก็เป็นอาริซอนเบเกอร์ครับแผงหลังมีซิมิคัสนะครับแล้วก็วิลเลียมเจลมาอ่า โจโกเมสกับเฟอร์จิลฟานไดนะครับคู่เซนเตอร์ตรงกลางเป็นนาบิกีต้าเคอร์ติสโจนส์แล้วก็ฟาบินโญนะครับ แล้วก็สามประสานแดนหน้ายวนครบครับมูฮัมหมัดซาร่าโรเบโตฟิมิโนและซาดิโอมาเน่ อ่าครับเกมกำลังจะเริ่มนะครับ ครึ่งแรก เป็นฝั่งซัลซ์บวร์ก ได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับจากซ้ายไปขวานะครับ เกมอุ่นเครื่องนัดที่สองของลิเวอร์พูลนะครับในช่วงปรีซีซั่นนะครับก่อนที่ วันเสาร์นะครับลิเวอร์พูลจะต้องกลับ ไป อังกฤษแล้วก็ ทำศึกชิงโล่การกุศลกับอาร์เซนอลนะครับในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับ พรีเมียร์ลีกก็ comeback กลับมาในวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับเปิดฤดูกาลนะครับซึ่งนัดแรกเนี่ยลิเวอร์พูลจะไปเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์นะครับ มาเน่ครับจิ้มมาฟิมิโน ซาร่าครับทางขวา ซาร่า ย้อนมาที่ฟาบินโญ เคอร์ติสโจนส์ครับวิลเลียมไหลให้ซาร่าซาร่าไหนกรอบแล้วพยายามไปแล้วแล้วมีเคอร์ติสโจนส์โอ้โหเซนโควิดว่าปัดทิ้งออกไปได้ครับเสาแรกลูก เตะมุมของลิเวอร์พูลนะครับดูพยายามแบบมาครับซาร่าแล้วสุดท้าย พอโดนเคลียร์ทิ้งมีตัว จากแถวสองอย่างเคอร์ติสโจนส์แล้วครับ แต่ว่ายิงลูกนี้ไม่ผ่านเซนโควิช เป็นลูกเตะมุมครับของทางลิเวอร์พูลนะครับ มาเน่ย้อนมาที่เคอร์ติสโจนส์แล้วครับ เกต้าเคอร์ติสโจนส์เคอร์ติสโจนส์ไปเองแล้วก็ซัดด้วยซ้ายโอ้โหแต่ว่าหลุดกรอบครับ แม่ โอกาสของเคอร์ติสโจนส์สองครั้งเลยครับแต่ว่า ช้อนใต้ลูกไปนิดนึงครับทำให้บอลปริ้น ออกหลังไปครับแม่ ลูกตั้งเตะจากประตูครับของ เรดบูลซัลซ์บวร์กครับแซนโควิชนะครับจะเป็นคนเปิด แซนโควิชครับเปิดขึ้นหน้ามา เบริชาโมงแล้วไปเข้าทางเคอร์ติสโจนส์กีตาร์เคอร์ติสโจนส์ ฤดูกาลนี้เขาจะใส่เบอร์ใส่เสื้อเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ฉลองสัญญาใหม่นะครับนะ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยใส่เบอร์สี่สิบแปดนะครับ โอโคกาวะย้อนมาครับเอเวปูสปอตไลน์ครับ เบอร์เบอร์ให้อาชิเมรุอาชิเมรุมาฟากาสเอเวปูจ่ายติดเกตาเคอร์ติสโจนครับซิมิคัสมามาเน่มาเน่โดนโดนแย่งจากฟากาสฟากาสจ่ายตรงนี้ก็ติดมาเน่แต่ว่าเอเวปูมาช่วยซ้อนบากาสครับ โอโคกาวะ ฟากาสทางขวาฟากาสเปิดมาแล้วติดโกเมส แถวสองยังมีเอเวปู สับแล้วเอเวปู <laughs> ไม่ผ่านเคอร์ติสโจนส์แล้วครับแล้วลิเวอร์พูลจะสวนนะครับเกต้าไหลให้ฟิมิโน ฟิมิโนย้อนมาครับเคอร์ติสโจนส์ เกต้า มาเน่ มาเน่ พามาเองครับมาเน่ มาเน่แล้วเลือก ทางขวาทันนะครับซาร่าซาร่าเปิดติดอัลเมอร์แล้วยังมีวิลเลียมส์วิลเลียมส์เปิดเสาแรกติดทางด้าน เวอร์เบอร์แล้วซิมิคัสมองตั้งมาเกตาซิมิคัสฟาบินโย ฟาบินโยยิงลูกนี้โอ้โหเซนโควิดต้องปัดทิ้งนะครับเลือกยิงเสาแรกนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ครับ กดเต็มๆครับ ครับเสียดายเลยครับโอ้โห ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลนะครับ จากซาโดมาเน่ เสาแรกติดอัลเมอร์ ปฏิโจนเก็บได้ซาร่าให้ซาโดมาเน่นะครับมาเน่ แล้ว สุดท้ายโอ้โหติดโซโบสไลน์ครับดาก้าย้อนนะครับอัลเมอร์ โซโบสไลน์ให้มาอาชิเมรุ เอริชาเอเวปูวาง <laughs> ติดซิมิคัส โกเมสครับฟาบินโญ่แล้วติโอคุกาวะแต่ฟาบินโญ่ก็แก้ตัวได้แล้วครับเกต้า เกต้าไม่ผ่านเอเวอร์พูลวันนี้เกต้าก็เจอทีมเก่าด้วยครับรวมถึงเซลมาเน่ด้วย อีกคนหนึ่งก็คือ ทาคุมิมินามิโนะครับแต่มินามิโนะวันนี้เป็นตัวสำรองนะครับ แต่ว่าทั้งเกต้าและมาเน่ <laughs> เจอทีมเก่า ดาก้า ย้อนกลับมาครับเอเวอร์พูลดาก้า ให้เอเวอร์พูลแต่ยาวแล้ว บอลของลิเวอร์พูลเลยครับฟาบินโญ่ให้มาฟิมิโน ซาร่า ปั่นเลือกซ้ายมาเน่เก็บได้ครับมาเน่โยกแล้วรอเพื่อนเติมครับมาเน่ย้อนมาเกต้ามาเน่กลับมาที่ฟาบินโญ่ เคอร์ติสโจนส์เกต้าให้เคอร์ติสโจนส์เกต้า ฟาบินโญ่ให้ฟิมิโน่ไม่ผ่านลามาโยแล้วครับแล้วโดนบีบ ลามาโย รีบตัดสินใจเตะทิ้งออกข้างครับเสียทุ่มให้กับลิเวอร์พูลนะครับ มาเน่ทุ่มมาครับซิมิคาสให้มาเกต้า ฟาบินโญ่จ่ายติดโอคุกาวะแล้วเอเวอร์พูลเคลียร์ทิ้ง บอลออกข้างครับลูกทุ่มของลิเวอร์พูล ซิมิคาสครับทุ่มมา โกเมส มาเน่ให้ซิมิคาสครับย้อนมาเกต้า จ่ายเข้าในฟาบินโญ่มาที่โรเบโตฟิมิโน แล้วเกต้าเปิดติด <laughs> ฟากัสโอกาวะเคลียร์ออกมาแล้วโอ้น้ำหนัก <laughs> เกือบจะถึงครับมาเน่แม่ ได้ทุ่มต่อครับลิเวอร์พูล โอ้กดดันหนักเลยครับลิเวอร์พูล โกเมสครับให้เกต้า อันนี้เป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับไม่ใช่บอลถ้วยอะไรนะครับ ฟิมิโน่โดโหโหผู้สินให้ไปดูได้เปรียบของลิเวอร์พูลนะครับเคอร์ติสโจนส์ ไหลให้กับทางโมซาร่าแตะมาโอ้โหล้ำหน้าก่อนแล้วครับเกต้า น่าจะล้ำตั้งแต่ซาร่าแล้วครับจังหวะให้ของเคอร์ติสโจนส์นี่ครับ ก็ ล้ำชัดเจนแล้วครับแหมถ้าตีเส้นออกมาแบบนี้ ลาก้ามองไปก็ไม่มีผู้เล่นของซัลซ์บวร์กอยู่ตรงนั้นครับ เลิกไปถึงอลิสันเบเกอร์อลิสันครับเปิดมา ติดลามันโย จิเมโรครับมาที่เอเวโป เบริชาให้ดาก้าเบริชาวางวิลเลียม ตีลังกาสกัดทิ้งเลยครับลูกทุ่มของเรดบูลซัลซ์บวร์ก อัลเมอร์ทุ่มมาครับโซบอสไลน์แต่ว่าติดวิลเลียมส์ เนโควิลเลียมส์ เดี๋ยวออกมาครับโกเมสเคอร์ติสโจนส์ บางไม่แม่นติดลามันโยแล้วครับเอเวโปอาชิเมรุครับให้มาดากา เอเวโป อาชิเมรุครับเอเวโป อาชิเมรุทางซ้ายโซบอสไลน์เข้าในแล้ว โดนเสาโอ้โหเบรจ้าโอ้โห โอ้กาทองของซัลซ์บวร์กครับแต่ว่าแม่นเสาไปหน่อยแต่ว่ามาใหม่ครับอาชิเมรุ อาชิเมรุพามาเองแล้วก็มองเล็งย้อนย้อนมาที่เอเวปู ช่วงเวลาของซัลซ์บวร์กว่างเอชาให้อาชิเมรุจ่ายลูกนี้ติดวิลเลียมส์ครับ โอ้เกือบไปเหมือนกันครับโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี้ Liverpool โต้กลับแล้วครับเคอร์ติสโจนส์ ซาร่า หย่อนน้ำหนัก โซบอสไลน์ไปสไลด์น้ำหนักได้เบชากลับมาที่โซบอสไลน์โซบอสไลน์ ข้างหน้าข้างหน้ามารอโซบอสไลน์เปิดมาเสาสองย้อยโอ้โหติดซิมิคัส มาเน่รับช่วงต่อนะครับ ซิมิคัสกีตาร์ยันมาที่มาเน่ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับ เกมนี้ครับ ก็ถือว่าเล่นได้สนุกเลยนะครับ โอ้โหแต่ว่าซัลซ์บวร์กนี่ก็มีโอกาสที่จะ ได้ประตูขึ้นนำจริงครับแต่แต่ว่าบอลไปโดนเสานะครับ จบครึ่งแรกนะครับ เรดบูลซัลซ์บวร์กครับ ยังเสมอกับลิเวอร์พูลอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ อ่ามาดูเกมอ่ะดูไฮไลท์ก่อนครับในครึ่งแรก มีโอกาสตั้งแต่นาทีที่เจ็ดครับลิเวอร์พูลจากเคอร์ติสโจนส์นะครับ อ่าแต่ว่าซันโควิดก็ปัดทิ้งออกไปได้นะครับ แล้วก็นาทีถัดมาครับอีกครั้งหนึ่งจากเคอร์ติสโจนส์แล้วครับยิงด้วยซ้าย มันเลี้ยวออกครับ โอกาสส่วนใหญ่ก็เป็นฝั่งลิเวอร์พูลแหละครับที่เยอะกว่า นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งจากฟาบินโญนะครับ ก็ปัดทิ้งออกไปได้ครับเซนโควิดแต่จังหวะช็อตที่ ยิงโดนเสาของฝั่งซัลซ์บวร์กแทบไม่มีนะครับอ่ะ ไปดูกันต่อเลยครับอีกสี่สิบห้านาทีในครึ่งเวลาหลังนะครับ ดวลต่อครับ เรดบูลซัลซ์บวร์กกับลิเวอร์พูลครับ เกมปรีซีซั่นเกมที่สองของลิเวอร์พูลนะครับ ก่อนที่ นัดหน้า จะดวลกับอาร์เซนอลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับชิงโล่การกุศล บอลเอเวอร์พูลเคลียร์ทิ้ง ออกข้างครับลูกทุ่มของลิเวอร์พูล วิลเลียมส์ทุ่มมาครับโกเมส ปันได เกต้าแล้วครับ เลือกที่มาเน่ทางซ้ายซิมิคัส ซิมิคัส โยกติดฟากาส เป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลนะครับซิมิคัสทุ่มมา เกตา เกตา ย้อนมาที่ซิมิคัส ซิมิคัสมองแล้วโอ้แตะไม่ผ่านเอเวอร์พูลแล้วครับเอเวอร์พูลให้มาที่ โอคุกาวะ ตอกส้นย้อนมาครับเอเวอร์พูลกลับไปที่โอคุกาวะอ่าครับโอกาสของเรดบูลซัลซ์บวร์กโอคุกาวะ ทางขวาโยก โอ้โหเกต้าเสียหลักเลยครับ โอคุกาวะย้อนมาฟากัส อาชิเมรุเอเวอร์พูลให้เวริชาวางติดวิลเลียมแล้วแถวสองยังได้อยู่อัลเมอร์ อาชิเมรุแตะแล้วได้ด้วยออกซ้ายครับ โซฟสไลน์เปิดเปิดติดโกเมสแล้วครับ บอลมาอาชิเมรุยังเล่นได้ต่ออ้าแต่ว่าฟาวก่อนแล้วครับอืมเหมือนจะ หนกระแทกใส่คติสโจนส์ แล้วบริชาโดนเปลี่ยนออกแล้วครับ ส่ง ทางด้านเอ่อกอยต้าครับลงไป <laughs> ฟรีคิกโอ้โห กลายเป็นเสียของครับ เป็นลูกทุ่มของเรดบูลซัลซ์บวร์ก สบอสไลน์ทุ่มมาครับ บาเบอร์ให้อาชิเมรุ สบอสไลน์ วาง ได้ครับดาก้าดาก้า ยัง ให้ให้ให้ติดฟาบินโยครับแหมวิลเลียมส์มาที่ฟาบินโยซาร่า ฟิมิโนครับซาร่าอีกครั้งหนึ่งโรเบโตฟิมิโนโมฮัมเหม็ดซาร่ากลับมาที่โรเบโตฟิมิโนอีกครั้งหนึ่งฟาบินโยฟิมิโนให้ติดอัลเมอร์แล้วครับ บาเบอร์ย้อนมารามันโย ฟากัส เอเวปูครับ มาเน่จิ้มได้ซิมิคัสให้มาเกตาคติสโจนส์ วางให้ซาโดมาเน่นะครับมาเน่ มาเน่ย้อนมาซิมิคัสซาโดมาเน่ มาเน่ แต่ย้อนมาเกต้าไหลนะครับให้ซาโดมาเน่โอ้โหก็ยังไม่ได้โอ้วันนี้ super save จริงครับซันโควิด โอ้แต่เลือกยิงเสาแรกนะครับเกต้าไหลให้กับซาโดมาเน่นะครับโอ้โหก็ยังไม่ได้ ว่า อ่าลิเวอร์พูลเปลี่ยนแล้วครับ ส่งเปโดรซิลิเบียแทนเคอร์ติสโจนส์ครับอาซาร่าเสาแรกฟานไดและเอเวอร์พูลเคลียร์ทิ้งแล้วครับ ลูกทุ่มของลิเวอร์พูลแล้วครับ ฟิมิโน่ทุ่มมาครับ ฟาบินโญ ฟาบินโญครับให้ฟิมิโน่ ฟิมิโน่ ย้อนกลับมาครับเฟอร์จิฟานได โกเมสครับฟาบินโญ ซิริเบย่า ให้เกต้าแล้วครับเกต้าไม่ผ่านเอเวโปหาแล้วครับแล้วจะสวนแล้วครับซัลซ์บวร์กเอเวโปให้มากอยต้า โอกาวาเอเวโปไหลที่โอโคกาวาอีกครั้งหนึ่งโอโคกาวา <laughs> ไม่ผ่านซิมิคัส แล้วก็โอ้ทำได้ดีครับซิมิคัสจังหวะนี้ แล้วลิเวอร์พูลสวนแล้วครับซาร่าจะมามาเน่เกต้าไหลให้ฟิมิโน ทางขวามีนะครับแต่ว่ายังไม่ให้ฟิมิโนฟิมิโนเลือกที่ซาร่าซาร่าไหลให้เกต้าโอเล่นไม่ได้แต่ซาร่าเก็บได้แล้วฟิมิโนอีกทีหนึ่งก็ติดบล็อกแล้วเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับอัลเมอร์ ลิเวอร์พูลลุยต่อฟิมิโนย้อนมาวิลเลียมส์ ฟิมิโนให้เกต้า พยายามจะประตูขึ้นมาไม่ได้อ่ะฟิมิโนให้ครับโอ้ซาร่าโอ้โหอีกแล้วครับโอ้โห อ่าซันโควิดก็ยังเซฟอีกแล้วครับโอ้ยังไม่ได้ครับ โอ้จังหวะไหลให้ยิงตามน้ำเลยครับโมซาร่าโอ้โห อ้าว เจฟส์วินเนอร์ครับลงมาแทนเกต้าครับซาร่าเสาแรก แกแทนมิลเนอร์สัมผัสแรกฟันได้ย้อนมามิลเนอร์ มิลเนอร์ตักมาติดโวเบอร์แต่อ่าล้ำหน้าก่อนนะครับฟิมิโน โอ้โหไม่ได้เช็คไลน์ครับฟิมิโน โลตั้งแต่จากประตูครับของซัลซ์บวร์ก เปิด <laughs> ติดโกเมส ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ ฟิมิโนให้มิลเนอร์ มาเน่ย้อนมาครับ ซิมิคัสให้มิลเนอร์มิลเนอร์จิ้มฟาบินโยฟิมิโนตวัดแม่ลูกนี้หลุดกรอบออกไปแล้วครับ ใจร้อนไปหน่อยครับฟิมิโน ยิงไม่เต็มเท้าด้วยครับ ก็ บังคับทิศทางยากลำบากหน่อยครับ หลุดตั้งแต่จากประตูครับของทางซัลซ์บวร์ก เซนโควิชครับเล่นสั้นๆกับโวเบอร์ รามันโย โอ้โหรามันโยแม่แต่ว่ายังดีที่แม่จังหวะที่ฟิมิโนตัดได้เนี่ยบอลแรงครับ ยังได้อยู่ครับของทางซัลซ์บวร์ก โซบอสไล ทะลุช่องมา อาชิเมรุซ้ายครับดาก้าดาก้าตอกส้นให้อาชิเมรุ จ่ายตรงนี้ติดซาร่าแล้วครับเปโดซิเบย่าให้มาฟิมิโน ซิริเบย่า วิลเลียมส์ ซิริเบย่าครับให้ฟิมิโน ฟาบินโยครับ มาเน่ มาเน่พยายามจะไปครับมาเน่ ไปแล้วครับมาเน่ให้ฟาบินโญ ฟาบินโญ เลือกทะลุช่องมาที่มาเน่หนึ่งประตูต่อศูนย์ได้แล้วครับของทางลิเวอร์พูลครับโอ้ยิงทีมเก่าได้ครับซาดิโอมาเน่ โอ้โหลูกนี้ถือว่าแปรนิ่มนวลเหลือเกินครับซาดิโอมาเน่หมดสิทธิ์เลยครับลูกนี้ของทางแซนโควิดครับ อ่าครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ ดูฟาบินโญครับพยายามแล้วโอ้โหให้ดีเหลือเกินครับแล้วก็ แปรตามน้ำเลยครับซาดิโอมาเน่ เอียงตัวครับ หนึ่งศูนย์ครับ มาเน่ยิงทีมเก่าแล้วครับ แหมกว่าจะได้ประตูครับลิเวอร์พูลต้องรอถึงนาทีที่แปดสิบสองนะครับ ประตูผู้นำจาก ซาดิโอมาเน่แล้วก็เปลี่ยนอีกคนแล้วครับของทางเรดบูลซัลซ์บวร์ก เป็นทางด้าน เบเนตครับแทนทางด้านเอเวอร์พูล อ่าครับเวลาที่เหลือ ซัลซ์บวร์กจะ กลับมาได้หรือเปล่าครับเบเนต อาชิเมรุ ฟากาสโอ้ให้ลูกนี้ไม่ล้ำโอกาสของทางดาก้าในกรอบแล้วไหลมาโอ้โหตีเสมอได้จากโอคุกาวะอาแล้วครับเรดบูลซัลซ์บวร์กกลับคืนสู่เกมโอ้โห โอ้นำได้ไม่กี่นาทีครับลิเวอร์พูลแล้วโดนตีเสมอครับ แนวรับของลิเวอร์พูลเหมือนจะชะงักครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง ให้โอ้โห ไม่มีตัวประกบเลยครับ คือเทน้ำหนักไปทางเสาแรกซะเยอะเลยครับแล้วบอลหลุดมาครับ โอ้แตะนิ่มๆเลยครับอลิสันเบเกอร์ก็ ยืนขาตายไปแล้วครับ โอโอคุกาวะครับ ยิงตีเสมอให้กับทางด้านเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับ นี่ครับ มาสยาโอคุกาวะแล้วครับ หนึ่งหนึ่งครับโอ้โห แม่เกมนี้ จะมีประตูต่อไปหรือเปล่าครับเวลาเหลือไม่เยอะแล้ว ฟานไดครับให้ฟาบินโญ ลิเบียครับให้ฟาบินโญฟิมิโนฟาบินโญฟิมิโนย้อนมา โกเมสครับเปโดซิติเบยา โจโกเมสครับเจมส์มิลเนอร์ มาเน่มาเน่วาง น้ำหนัก อุ้ยได้ครับซาร่าซาร่า แล้วย้อนมาที่เดควิลเลียมส์เปิดเปิดอันนี้โคตมาเน่โอ้โห โอ้โอกาสทองอีกครั้งครับมาเน่แต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ โอ้แต่ว่าถ้ามองจากตรงนี้ก็ห่างเหมือนกันนะครับ โอ้แล้วซิมิคัสโดนเปลี่ยนออกครับแล้วส่งแอนโดรโบซัมลงไปนะครับ โอ้เบอร์โอ้โหจ่ายเสียครับฟิมโน่ชงมาได้ฟิมโน่วางให้ซาร่าแต่โอ้แต่จังหวะให้ จังหวะให้มันน้ำหนักไม่ได้แล้วก็ล้ำหน้าด้วยครับซาร่า อย่างหนึ่งหนึ่งครับ เปิดมาติดเปโรซี่เบย่ามิวเนอร์ย้อนมาซิเบย่าแล้วโอ้โหจบเกมครับ กินกันไม่ลงครับเกมคู่นี้ครับเรดบูลซัลซ์บวร์กกับลิเวอร์พูลครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ลิเวอร์พูลได้ประตูนำไปก่อนครับจากทางด้านซาดิโอมาเน่นาทีที่แปดสิบสองหลังจากนั้นอีกสี่นาทีให้หลังโอคุกาวะยิงตีเสมอให้กับทางด้านเรดบูลซัลซ์บวร์กครับอ่าของจริงนะครับในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับเวลาสามทุ่มตรงนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ ก็มาลุ้นกันครับแฟน The Kop นะครับ ในเกมอย่าเพิ่งดราม่ากันนะครับเนาะอันนี้ก็ดูเพื่อความสนุกนะครับเนาะ อ่ะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนะฮะ อ่ะ เจอกันนะครับ ไลฟ์สดในค่ำคืนวันอังคารนะครับ เวลาสามทุ่มตรงนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันนะครับอ่ะลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ